นกเออ นกยาง
นกยางมีปาก สี
อ่าบอกลักษณะนกด้วยนะ
ดำ
บอกจื่อแล้วบอกลักษณะนกด้วยเด้อ
ดำ
ครับผมตอนนี้ อ่า
นกยาง นกยางไป
คุณต้อยนะฮะก็ได้ปาน้องๆมานั่งพักใต้ร่มไม้อ่าก่อนที่จะ อ่าจบกิจกรรมวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปว่าน้องๆแต่ละคน ได้ปะและก็จำนกอย่างได้พ่องนะครับแล้วก็มีนกอย่างที่ประทับใจ นักที่สุด ในการมาทำกิจกรรมวันนี้แล้วอาจจะบอกข้อมูลของนกที่ประทับใจแบบคร่าวๆว่าลักษณะเด่นของมันเป็นจะได้พ่องให้ เราได้ฮู้กันนะครับว่า นกที่น้องๆหันได้สังเกตได้หันจะได้พ่องนะฮะ อ่า เริ่มจาก นี่ละก่อนผืนป่าครับ เมื่อกี้
ก่อนจะหมดแรงอ่ะเร็ว
ม่วนก็ครับม่วนเกานี่
หมดครับ
ม่วนแหละแล้วก็อัน นกที่เขาปะเมื่อกี้นี่มีประมาณสักกี่ตัวแล้วลองเอ่ยชื่อมาสักรอบแล้วครับแต่กี้เอ่ยแล้วครูฟังละกำละขอแหมสักรอบนึงแล้วครับ มีนกอย่างเอาที่จำได้พ่อง
มันจะมีแต่คอยนกเอ็นพง ที่จำได้อะ
แอนพงเรื่องอย่างแฮม
แล้ว
ตัวล่าสุดตะกี้มีนกอย่าง
คอมเมนต์ป่ะ
นกขมิ้นอ่าปะนกขมิ้นตัว อ่าเพิ่มจากเดิมมีแอนพงกับขมิ้นมันก็ครับ
หึนกขมิ้นเหรอ
ครับ มันก็ล่ะสีเหลืองเหลือง เหลืองเขียวเขียว
อืมแล้วก็ นกที่ประทับใจที่สุดก็คือ เหยี่ยว
เยี่ยวเยี่ยวอะไรอย่างครับ
บ่รู้
อ่าแต่เป็นนกเยี่ยวมันก็ครับทำไมถึงประทับใจนกตัวนี้ครับ
เพราะว่ามีจุดเด่น ตรงปีกครับ ตอนมันบิน
อ่า
มันจะกางปีก
ครับ อ๋อเห็นมันกางปีกตัวมันก็ครับ
แล้วมันก็จะบินแบบสโลว์ครับ
อ๋อบินแบบโซโล มันกางปีกแล้วก็เล่นกับลมหล่อนไปแล้วครับ อ๋อนี่ มีอย่างอื่นแหมก็
อืมบ่มี
อ๋อมีแล้วโอเคขอบคุณน้องผืนปลาครับ น้องปกป้องครับ ประทับใจนกอย่างนักที่สุดครับผม
เออประทับนกยางครับ
นกยาง
นกยางโป้งยังบ่ลืม
เป็นนกยางอย่างครับ
นกยางที่มันมีเออ นกยางตัวมันเป็นเออสีขาว
นกสีขาว
แล้วมัน แล้วขามันก็เป็นสีเออขามันก็เป็นสีส้ม
ขาเป็นสีส้มอืมปากมันยาวแหลมก็ว่าปากสั้นครับ
ปากยาว
ปากยาวอ๋อ
ปากก็ ใหญ่
ตัวใหญ่ตัว อืมมันอยู่ตัวเดียวก็ว่าอยู่เป็นฝูงครับ
อยู่เป็นฝูง
โอ้ฝูงนั้นมีกี่ตัวอ่ะ
เออหนึ่งร้อย
โอ้เป็นร้อยเลยครับโอ้ย
เพราะว่ามันมันมาจากประเทศเกาหลี
มาเกาหลี แรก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 ข้อมูลอาจจะน่าเชื่อถือตอนนี้ แน่นลึกขึ้นมาจากเกาหลีอีกต่างหากโอ้จับมือเลยครับจับมือหน่อยโอ้สุดยอดนะ
อ่าอ่าอ่าบอกเพื่อนๆหน่อยสิชวนเพื่อนๆมาดูหน่อย
อ่าอยากอยากชวนเพื่อนๆมาดูมาพอนกตีหนองเลงทรายของเขาอ่ะลองชวนมาละ
ก็เป็นเพื่อนมันชอบมา
กวน
มา มาดูนก
อ่า
แต่ว่าไม่มาสักที
มามาดูนกกับปกป้องได้วันทุกวันหยัง
เจิญ
ทุกวันเพราะว่ามันจะได้ไม่เพี้ยน
อ๋อจะได้มีเพียน ทุกๆวันเสาร์บอกเลยทุกๆวันเสาร์นะครับ
ทุกๆวันศุกร์
เพราะว่าวันเสาร์ว่าปุ๊บมันจะได้มีมีคนมาแล้วก็ปกป้อง
อ่าโอเคครับขอบคุณน้องปกป้องครับขอบคุณน้องผืนปลาครับนี่มาดูรุ่นพี่หน่อยอ่ะ
คนมาเลยเพื่อน
บีม เริ่มก่อนเลย
ก่อนเลยเอา
จำตีจำได้อ่ามีนกอย่างพองอ่ะตีจำได้
มีนกแซวหางปลานกกระยางครับ
อ่า อ่า
แล้วก็เหยี่ยวครับ
เยี่ยวอืม
อยู่
จำได้แค่นี้ครับ
จำได้แค่นี้อ่าแล้วประทับใจนกอย่าง
เหยี่ยวครับ
เหยี่ยว ระบุได้ยังว่าเป็นเหยี่ยวชนิดไหนเหยี่ยว
ยัง
ตะกี้
มันนี่เนี่ย
ตะกี้เขาสรุปว่าเป็นเหยี่ยวขาว แต่มีคนแย่งมาเป็นเหยี่ยวเหยี่ยวทุ่งแหละ
ครับ
อ่าใครเป็นคนแย่ง <laughs> เดี๋ยวเขาจะไปเช็คกัน
ครับ
ทำไมถึงประทับใจเหยี่ยว
มันบินสวยดีครับ
บินสวย
ครับ
อืม แล้วก็หาดูได้ยากด้วยเนาะ
ครับผม
โอเคอ่า
ต่อไปไข่
พิษ
ครับ
นกอย่างพ่องที่หัน หายเมาหัวเลยยัง
กับเมาอยู่ครับ
มา <laughs> เพราะอย่างถึงเมาหัว
เล่นสองกล้องเดินตัวครับ
<laughs> เออกล้องอะกะซองจนว่าบ่ยอมละตอนเดินอะเมาหัวเลย
ครับ
อ่าแล้วนกอย่างพ่องที่เขาจำได้
นก เขา นกเอี้ยง
อ่า เอียง
เสือหางป่านกยางนกเจียวครับ
อ่านกยางนกเหยี่ยว
ครับ
ประทับใจนกยัง
เสือหางป่าครับ
แซงปลาทำไมถึงประทับใจแซงแซว
หางงามดีครับ
หางมันงามดิอ๋อนี่ ประทับใจสีมันสีเหรอ
สีดำครับ
สีดำ โอเคอ่าขอบคุณน้องพีทครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว มาแหมคนหนึ่งที่เมากล้อง <laughs> ว่าได้นี่จ้ะ
ครับ
มีนกอย่างตีหันห้อง
นกกระยางครับ
อย่าง
แล้วก็นกเขา
อืม
นกกรงหัวจุก
อืม
แล้วก็นก
อ่าป้านกกงหัวจุกเลยกะ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็เสียงแซวหางปลาครับ
อืม
แล้วก็นกเหยี่ยว
นกเหยี่ยว
ครับ
อ่า ประทับใจนกอย่างครับ
นกกระยางครับ
นกกระยาง
ครับ
สรุปแล้วเราระบุได้ยังว่าเป็นยางอย่าง
ยางโทนน้อยครับ
ยางโทนน้อยอ่ามั่นใจเนาะ
ครับผม
อ่าทำไมถึงประทับใจนกยางโทนน้อย
น้องคนใหญ่
มัน สวยครับเพราะว่าท่ายืนมันสวยดีครับ
อืมอ๋อท่ายืน
ครับผม
นี่ <laughs> โอเคแล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะชวนเปลี่ยนๆมา ร่วมกิจกรรมกับเฮานี่ อ่า เฮาลองเชิญชวนเพื่อนๆมาแล้วว่า อยากให้เพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมกับเฮาเนี่ย อู้จะได้ลองอู้เหรอ
ก็ ถ้าไผอยากมาก็มาที่ เขตอนุรักษ์สัตว์ป่าหนองเล็งทราย
เขตห้ามล่าสัตว์ป่า
อ๋อเขตเขตห้ามล่าสัตว์ป่าครับ
หนองเล็งซ้ายอ่า
ที่หนองเล็งทรายครับ ไผอยากมาก็ มาลองผ่อส่องผ่อได้ครับ
อ่า ทุกวัน
บางคนก็
อืม
บ่เคยหันบ่เคย บ่เคยคือมาเปิดประสบการณ์ครับ
อ่าเปิดประสบการณ์
ครับผมส่องนกส่องหยัง
อืม
ครับผม
แล้วมีบางตัวที่เรายังบ่สามารถระบุมันได้เดียวมันก็
ครับ
อ่าบางบางทีเป็นนกชนิดใหม่ที่เรายังบ่เคยปะ
ครับ
เดี๋ยวลองไปสืบค้นดู อ่าขอบคุณน้องนินจาแห่งคนหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเขาจะให้คุณต้อยปิดท้ายเหมือนกันกิจกรรมดีๆแบบนี้ตีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายของเขาก็ ยินดีต้อนรับทุกๆคนทุกวันเสาร์เวลากับช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายๆประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองหรือถ้า แดดลมลมตกแรงๆสักหน่อยก็จะเดินม่วนกว่านี้แล้วก็นกอาจจะนักกว่านี้ด้วยครับตอนนี้เราเดินอาจจะฮ้อนไปหน่อยเนาะ
ครับผม
อ่าแต่ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกันก็ เดี๋ยวมาดูครับอ่าให้คุณต้อยปิดท้ายสักหน่อยครับกับกิจกรรม คุณต้อยเป็นได้ฟังครับวันนี้สำหรับกิจกรรมหมู่เฮาครับ
ก็ ก็ถือว่าถือว่าได้เปิดประสบการณ์ให้เด็กๆนะคะ
ครับ
ได้เห็นรู้กับสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนาะที่อยู่กับโลกโซเชียล
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้ได้ได้ให้ เด็กๆได้มาสัมผัสธรรมชาติ แล้วก็ได้มาเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เรากำลัง ยุคสมัยที่กำลังจะพัฒนาหนองเล็งทรายไปแหมอิริยาบถหนึ่งอะเนาะ
ครับ
จริงๆแล้วอ่า การที่เรามาทำกิจกรรมแบบนี้เนี่ย ถึงอยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้เห็นคุณค่าของ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่ง อ่า ใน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 ยุคปัจจุบันมันมันมันก็เริ่มหายเนาะ แต่ก็วันนี้วันนี้ถือว่าถือว่าสนุกค่ะ แต่ก็อาจแดดแดดอาจจะแฮงไปหน่อย เพราะว่าเรา เราเดินเร็วแล้วก็ อ่าจริงๆแล้วถ้าถ้าเรามาสักบ่ายสามถึงถึงห้าหกโมงแลงเนี่ย อ่านกอาจจะเยอะขึ้น แต่วันนี้ก็มีถือว่ามีความโชคดี และมีโอกาสที่ได้เห็น อ่าเหยี่ยว เหยี่ยว
ครับ
เด็กๆก็ตื่นเต้นค่ะ
อืม
โอเคถ้าใครอยากประชาสัมพันธ์นะคะ เด็กๆที่อยากจะมาเรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์ในเรื่องการใจกล้องแล้วก็กล้องส่องหรือว่าศึกษาเรื่องนกเนี่ยก็เชิญมาที่เขตห้ามล่าหนองเล็งทรายทุกๆวันเสาร์เราจะมีกิจกรรมเด็กๆโดยเฉพาะน้องผืนป่าปกป้องเนี่ยก็จะมาทุกวันเสาร์อยู่แล้วนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เชิญมาได้ทุกวันแล้วก็เจอกันหวังว่าทุกคนจะเข้ามาหาประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับด้านการอนุรักษ์ทรัพยากร
ครับ
ด้วยกันนะคะยินดีต้อนรับสู่เขตห้ามล่าหนองเล็งทรายค่ะ
อ่า ครับ บ่มีค่าใช้จ่ายไหมครับ
อ๋อบ่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
นี่ ที่สำคัญคือตรงนี้ครับ ลูกหลานของไผสนใจจะมาก็มาได้ครับ ต้องขอขอบคุณคุณต้อยครับผมที่มาให้ความรู้น้องๆ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายที่มอบโอกาสดีๆให้กับเยาวชนได้มาฝึกกันก็อย่าลืมนะครับเอ่อใครมีลูกมีหลานวันเสาร์บ่ฮู้ว่าจะไปแอวที่ไหนก็มาแอวที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็เฮาจะมีเจ้าหน้าที่มาแนะนำการใจกล้องเฮามีกล้องทั้งหมดทั้งสามสิบตัวนะครับบ่ต้องห่วงครับมาอุปกรณ์เฮามีพร้อมแน่นอน
ชื่นใจ
ขออย่างเดียวครับ
เดี๋ยวบอลมาเลย
อดทนกับการเดินบนกองดินแล้วก็อดทนแดดแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกัน อนาคตเขาจะมาอ่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของใกล้น้ำเที่ยวของหนองเล็งทรายก็ได้ในการดูนกหรือว่าสำรวจทรัพยากรธรรมชาติในหนองเล็งทรายของเขาก็ถ้าจะได้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อ้าว
ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อย <laughs>